สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับฮานอย ยี่สิบเจ็ด วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนะครับนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลา ห้าโมงตรงถึงห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเย็นนะของทุกวัน สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น กันเถอะนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมันคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับวันนี้เอามาลงให้ทุกตัวเลยนะตัวรองตัวกันตัวอะไรมันจะได้ไม่หนีไปนะครับประมาณนี้นะ วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยพิเศษนะครับเด่นเก้าศูนย์หนึ่งเน้นที่เก้ากับหนึ่งนะครับฟันธงที่หนึ่งนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งอันนี้เด่นนะ เก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้านี่เด่นนะ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์เด่นนะส่วนตัวรองนะครับหนึ่งสามหนึ่งแปดเก้าสามเก้าแปดศูนย์สามศูนย์แปดนะครับส่วนชุดวินสี่ห้าหกสามแปดหนึ่งลองเก้านะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> มาดูใกล้ๆหน่อย <coughs> เด่นนะครับเด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เน้นที่เก้ากับหนึ่งฟันธงที่หนึ่งนะ อ่าฟันธงที่หนึ่งนะครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งเป็นตัวรองนะครับสี่เก้าเก้าสี่ เก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้าเก้าสามสามเก้าเก้าแปดแปดเก้าเป็นตัวรองนะครับส่วนศูนย์นะครับศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์เป็นตัวรองนะครับตามนี้เลยนะครับอืมประมาณนี้ ทางนี้เป็นชุดเด่นนะชุดเน้นนะครับส่วนตัววินก็ตามนี้นะครับเก้าคือตัวรองนะครับ ส่วนตัวรองอีกชุดหนึ่งก็อยู่ทางด้านนี้นะอ่าครับประมาณนี้ให้สับสนรูดเลยรูดหนึ่งกับเก้ารองศูนย์ครับศูนย์เป็นทางเลือกนะครับอย่าไปรูดทั้งสามตัวพร้อมกันบนล่างนะล่ะอ่าไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะอ่าเน้นที่ศูนย์นี่เลยนะครับ อ่าพิเศษนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับอืมวันนี้ก็ไม่ตามนี้ใช้ภาพหน้าจอไว้นะครับแคปเจอหน้าจอไว้ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดนะครับห้าโมงครึ่ง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น นะครับแนวทางก็จะมาวางให้ทุกท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ